เฝ้าหลงปลนปลา รักเธอจนชั่ว ตราบวัน สิ้นลม ความรักเรา นั้น จะสุขสม ไม่ต้อง ยกมือ พนม สาบานให้เสีย เวลา เจ้าพี่เพคะ ผมฉันจะขออยู่ใกล้ๆ ถึงแม้เราจะไม่ได้นอนห้องหอเดียวกัน แต่ผมฉันจะรอเจ้าพี่อยู่ตรงนี้นะเพคะ
ท่านผู้ชมครับ ในตำหนัก หลังม่านนั้น มีอีกหนึ่งคู่คือเหมวัตกับกนิกา ส่วนนอกตำหนักนั้นหรือ คือหัวใจที่แตกสลายรออยู่
ฉันทนอยู่ต่อไปไม่ได้ ฉันพาสุรวดีมาอยู่ที่นี่ แต่ฉันจะปล่อยให้นาง ทนทุกข์อยู่คนเดียวไม่ได้ ฉันจะไปหาสุรวดี ในค่ำคืนนี้ แม่นางสนมกำนัน เธอไม่ต้องมาดูแลกนิกาหรอก กลับไปยังห้องนอนของเธอเถิด ไปเถิด
เจ้าพี่
สุรวดี ทำไมเจ้ามานอนตรงนี้ ทำไมไม่นอนที่ตำหนักของเจ้า
หม่อมฉันรบกวนเจ้าพี่หรือเปล่า ผมฉันขออภัยด้วยนะเพคะ
สุรวดี ยิ่งเจ้าทำแบบนี้ พี่ก็ยิ่งรู้สึกผิดที่พาเจ้า มาเจอความตกระกำลำบาก พี่ขอโทษสุรวดีพี่ขอโทษ
ไม่เป็นไรนะเพคะ หม่อมฉันสุรวดี เพียงแค่ทำตามสัญญา ที่เราทั้งสองคนเคยให้เอาไว้ ไม่ว่าเจ้าพี่กินที่ไหน หม่อมฉันสุรวดีกินที่นั่น เจ้าพี่นอนที่ไหน สุรวดีก็จะนอนที่นั่น หม่อมฉันไม่เคยลืมเลยเพคะ
พี่ก็จะไม่ลืมคำสัญญา ของเราสองคนเช่นกัน ค่ำคืนนี้พี่หมายใจ ที่พี่จะไปหาเจ้าอยู่พอดี เอางี้นะสุรวดี เจ้าเก็บผ้าเก็บผ่อน กลับไปรอพี่ที่ตำหนัก พี่จะรีบตามไป
เราจะไม่เป็นอะไรเหรอเพคะ
เดี๋ยวพี่จัดการเอง
เพคะ